สวัสดีครับแฟนๆชาว car2day ทุกท่านครับสำหรับคลิปทดสอบในสัปดาห์นี้ครับเรามีโอกาสได้ไปร่วมทดสอบ Ford Ranger กระบะแกร่งเจนใหม่นะครับโดยผ่าน 3 จังหวัดภาคใต้ครับทั้งภูเก็ตพังงาและกระบี่โดยรุ่นที่ทดสอบนะครับเป็นรุ่น Ford Ranger Wildtrak Turbo คู่ 4 ประตูทั้งขับเคลื่อน2ล้อและ4ล้อนะครับซึ่ง Ranger เจนใหม่เนี่ยจะมีความโดดเด่นแค่ไหนรวมถึงสมรรถนะจะเป็นอย่างไรถ้าพร้อมแล้วไปชมเลยครับ สำหรับ Ranger Gen ใหม่ได้มีการปรับโฉมปรับทั้งหมดทั้งคันจากรุ่น Gen ที่แล้วแบบใหม่หมดเลย ตั้งแต่กระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่สีดำเข้มนะครับพร้อมโลโก้ Ford วงรีสีน้ำเงินทับเส้นแนวนอน2เส้นนะครับส่วนไฟหน้านะครับดีไซน์ใหม่เป็นแบบ Matrix LED นะครับที่มีไฟ Daytime LED เนี่ยเป็นรูปตัว C นะครับอยู่ในโคมเดียวกันกลมกลืนนะครับกับชุดเสริมกันชนหน้าและส่วนล่างที่มีคิ้วชายล่างสีเงินและไฟตัดหมอกเป็นแบบ LED นะครับซึ่งหน้าตาของมันเนี่ยดูแกร่งดูบึกบึนกว่าเจนที่แล้วนะครับด้านข้างนะครับเน้นความบึกบึนดูแรงด้วยสัญลักษณ์ Bi-Turbo นะครับที่บังโคลนซ้ายขวานะครับเสริมด้วยล้ออลลอยสีดำ 18 นิ้วพร้อมยาง ST นะครับขนาด 255/65 R18 รับกับคิ้วขอบล้อสีดำนะครับ sport bar ดีไซน์เท่นะครับลงตัวกับบั้นท้ายที่เสริมสปอยเลอร์แบบ built-in พร้อมไฟเบรกที่3ขนาดเล็กนะครับและที่สำคัญเนี่ยถ้าคุณเปิดฝากระบะท้ายเนี่ยคุณจะเจอช่องต่อไฟแบบ AC 12 โวลต์และ230 โวลต์สำหรับเชื่อมต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ได้อีกด้วยนะครับ เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารครับจะสังเกตว่ามีการเปลี่ยนแปลงใหม่หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอนโซลหน้าเบาะนั่งแผงประตูอะไรต่างๆนี่นะครับแต่ที่สะดุดตาจริงๆนะคือเรื่องของจอสัมผัสแนวตั้งขนาด 12 นิ้วนะครับตะการตามากและแบบใหญ่โตจริงๆนะฮะสามารถสั่งการด้วยเสียงของ Sync 4นะครับแล้วก็รวบรวมการเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay ไร้สาย Android Auto ทำได้อยู่ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยอยู่ในจอเดียวกันเลยนะครับคอนโซลหน้าเป็นแบบสีดำคลิปส้มนะครับพวงมาลัย multifunction ดีไซน์สปอร์ตจับกระชับมือนะครับวัสดุตกแต่งทุกอย่างเนี่ยเป็นแนวเป็นแบบส้มหมดเลยนะครับสำหรับตัวของ Wildtrak เท่านั้นยังไม่พอครับเบาะนั่งของ Ford Ranger Wildtrak นะครับไม่ว่าจะขับ 2 ขับ 4 เนี่ยครับให้ระบบไฟฟ้า 8 ทิศทางนะครับไม่ว่าจะคนขับคนนั่งก็ปรับได้เช่นกันนะครับเรียกว่าสบายกันทั้งคู่เลยนะครับ ในส่วนของสมรรถนะการขับขี่นะครับการทดสอบขับในครั้งนี้นะครับเราก็ขับกันยาวๆไปกว่า 180 กิโลเมตรนะครับจากหาดไม้ขาวภูเก็ตครับเดินทางข้ามจังหวัดพังงาและกระบี่นะครับโดยรุ่นที่จะขับเนี่ยครับเป็นรุ่น Wildtrak ขับเคลื่อน2ล้อครับเครื่องยนต์ไบเทอร์โบเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรนะครับ210 แรงม้าที่ 3,500 รอบต่อนาทีนะครับแรงบิด 500 นิวตันเมตรที่ 1,750 ถึง 2,000 รอบต่อนาทีนะครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 4 สปีด ในส่วนของที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของระบบโหมดการขับขี่นะครับ ซึ่ง Ford เรียกว่าระบบ Terrain Management นะครับ ที่มีกัน 4 โหมดนะครับ คือโหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดถนนลื่น และโหมดลากจูงนะครับ ซึ่งขับเคลื่อน 2 ล้อจะมีให้กัน 4 โหมดครับ แต่ถ้าเป็นรถขับเคลื่อน 4 ล้อเนี่ย มีโหมดปกติอยู่แล้ว 4 โหมดข้างต้นนะครับ แล้วก็เพิ่มอีก 2 โหมดคือโหมดโคลนและทราย ซึ่งตลอดเส้นทางการทดสอบนะครับ มีฝนตกค่อนข้างหนักทำให้ขับขี่ได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะสำหรับ On Road แต่ก็พอจับอาการได้บ้างครับ โดยเฉพาะคันเร่งที่ค่อนข้างไว เหยียบแค่ประมาณ 30-50% เนี่ยครับ ตัวรถเนี่ยจะพุ่งทันทีครับ เรื่องของความเงียบและความนิ่งของเครื่องยนต์เนี่ยทำได้ดีกว่า gen ก่อนนะครับ ประกอบกับการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารที่เพิ่มวัสดุดูดซับเสียงให้หนาขึ้นนะครับ ส่วนเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดเซตระบบมาทำงานได้ราบรื่น smooth และไม่กระโดดเหมือนกับ gen ที่แล้ว จากนั้นก็มาถึงกันที่สนามออฟโรดจำลองครับ ซึ่งสถานที่นี้ครับเป็นสถานที่เดียวกันกับที่เคยถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Fast 9 มาแล้วครับ ซึ่งตรงนี้นะครับกลายเป็นสนามออฟโรดจำลองที่มีทั้งเนินชัน แอ่งน้ำถนนลื่น ทางโคลนพื้นกรวดหินและทรายครบรสทุกรสชาติเลยนะครับสำหรับการขับขี่เนี่ยครับต้องใช้ขับเคลื่อน4ล้อ part time โดยเฉพาะ 4S ซึ่งทำงานปรับเปลี่ยนจาก 2 ล้อ S เป็น 4 ล้อ S ปรับเปลี่ยนได้ฉับไวไม่ต้องหยุดรถผนวกกับโหมดการขับขี่ที่เพิ่มอีก 2 ฟังก์ชันนะครับก็ช่วยให้ทุกอุปสรรคเนี่ยผ่านไปอย่างง่ายดายรวมถึงระบบชะลอความเร็วทางลาดชัน ADC เนี่ยที่ทำงานได้ smooth ขึ้น และสิ่งที่ชอบอย่างนึงนะคือเรื่องของกล้องมองภาพรอบคันที่มีประโยชน์ในการขับผ่านอุปสรรคต่างๆที่แคบได้อย่างง่ายดายขึ้น เส้นทางการทดสอบนี้อาจจะดูโหดไปบ้าง แต่บอกเลยว่า Ranger Gen ใหม่เนี่ยผ่านได้สบายๆครับแทบไม่ต้องใช้4 Low เลย ใช้แค่4 High นะครับบวกกับโหมดการขับขี่ต่างๆ ก็สามารถผ่านไปได้ อย่างช่วงที่ต้องขับผ่านทางโคลนเนี่ยแค่เข้ามัสพ่วงกับ4 High ก็พร้อมโชว์ศักยภาพที่ทำงานร่วมกับล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้าครับถ่ายเทกำลังของเครื่องยนต์ไปทางล้อทั้ง 4 แค่นี้นะครับก็ผ่านฉลุยใช้4 Low บ้างนิดหน่อยนะครับในช่วงของขับเส้นทางปีนป่ายก้อนหิน เพื่อทดสอบแรงบิดในรอบต่ำนะครับซึ่งก็ทำได้ผลงานได้อย่างเยี่ยม ต้องบอกเลยว่า Ford Ranger ทำได้ทุกอย่างเลยนะครับ ในเรื่องของตัวรถนะครับมีการปรับในส่วนของมุมเงยที่ 30 องศากับความสูงใต้รถที่ปรับสูงขึ้นเป็น 235 มิลลิเมตรครับและปรับจูนช่วงหน้าให้รองรับการขับขี่ออฟโรดให้ดีขึ้นที่เหลือก็แค่คุมพวงมาลัยเดินคันเร่งให้นุ่มนวลและใช้ระบบขับเคลื่อน4ล้อตรงตามสถานการณ์เท่านั้นเองสำหรับระบบขับเคลื่อน4ล้อของทาง Ranger เนี่ยครับ ขากลับนี่ครับเราก็กลับมาขับรุ่นขับเคลื่อน2ล้ออีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งขับเคลื่อน2ล้อ4ล้อเนี่ยครับใช้ช่วงล่างแบบเดียวกันก็คือช่วงล่างหน้าเป็นแบบอิสระปีกนก2ชั้นพร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลงส่วนด้านหลังเนี่ยครับเป็นแบบแหนบแผ่นซ้อนที่ปรับมาเหลือ5แผ่นโช้คอัพเนี่ยครับงานนี้มาใช้ monotube แล้วนะครับจากผลงานคราวก่อนที่เคยหนึบหนับนุ่มตามนะครับทุกโค้งมีความนิ่งไม่โคลงมาเติมเต็มด้วยโช้คอัพ monotube ยิ่งทำให้หนึบขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่ก็มีความนุ่มนวลบ้างเล็กน้อยไม่โคลงนะครับคันนี้ไม่โคลงจริงนะครับพวงมาลัยเป็นแบบ power ไฟฟ้า EPS นะครับน้ำหนักดีไม่ว่าจะทางเรียบทางลุยสารพัดทุกอย่างก็มั่นใจได้จิกโค้งได้แบบเนียนๆรวมถึงระบบเบรกที่เปลี่ยนมาเป็นดิส4ล้อแม้จะมีน้ำหนักการเหยียบเบรกหนักไปนิดแต่ว่าหยุดได้ค่อนข้างลึกแต่ถ้าจะหยุดจริงๆเนี่ยกดแป้นเบรกประมาณ 30% นะครับมันจะถึงทำงานส่วนเรื่องอัตราสิ้นเปลืองวัดจากทางชุดของมาตรวัดสำหรับรถขับเคลื่อน2ล้อนะครับทำได้อยู่ที่ 13.5 กิโลเมตรต่อลิตรครับแต่ถ้าเป็นรถขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยจะทำได้อยู่ที่ 10.8 กิโลเมตรต่อลิตร ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับงานนี้บอกเลยว่า Ford Ranger Gen ใหม่ในรุ่น Wildtrak นี่ครับจัดให้อย่างครบครันครบถ้วนเกินรุ่นเลยว่าก็ได้นะครับถ้าจะให้เจียระไนออกมาก็ต้องใช้เวลากันสักนิดสักหน่อยนะครับซึ่งข้อมูลส่วนนี้สามารถไปติดตามอ่านรายละเอียดจากคอนเทนต์ที่เว็บไซต์ที่เราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับสรุปนะครับการปรับโฉมใหม่ในรอบ 10 ปีของ Ford Ranger Wildtrak Gen ใหม่เนี่ยครับเรียกว่าพลิกหน้ามือเป็นหลังมือครับทั้งภายนอกที่แบบหล่อคมสันดุโหดอย่างชายชาตรีแต่ก็มีความสำอางเล็กน้อยอยู่บ้างนะครับภายในนี่ครับหรูเกินรุ่นเลยครับแต่ส่วนที่เรื่องของจอสัมผัสเนี่ยครับอาจจะดูขัดใจสักหน่อยในเรื่องของฟังก์ชันบางอย่างที่ไปอยู่ในจอและไม่สะดวกในการทำงานทางด้านเครื่องยนต์นะครับถึงจะเป็นเครื่องเทอร์โบคู่ที่พัฒนามาให้เป็น210ม้าเนี่ยอาจจะถูกหั่นกำลังไปบ้างแต่ความจัดจ้านของมันก็ยังอยู่ครับแถมปรับเซตให้เพิ่มความร้อนแรงขึ้นเข้าไปอีกช่วงล่างหนึบขึ้นด้วย monotube พร้อมความปลอดภัยที่ครบครันแบบเกินรุ่นโดย Ford Ranger Wildtrak Gen ใหม่นะครับเครื่องเทอร์โบคู่จะมีกัน2รุ่นนะครับคือรุ่นขับเคลื่อน2ล้อครับในราคา 1,159,000 บาทนะครับและรุ่นขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยอยู่ที่ 1,299,000 บาทครับถือว่าคุ้มค่าสมราคากันทีเดียวครับสำหรับคลิปทดสอบ Ford Ranger Wildtrak Gen ใหม่ครับก็คงจะจบลงเพียงเท่านี้นะครับและก็มาติดตามกันนะครับว่าครั้งต่อไปเนี่ยทาง car2day ครับจะนำรถยนต์รุ่นอะไรยี่ห้ออะไรมารีวิวให้กับแฟนๆได้ชมกันนะครับติดตามกันได้ในครั้งต่อไปครับและอย่าลืมกด Subscribe กดแชร์ผลงานของพวกเรานะครับตามทุกช่องทาง car2day ที่มีอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ